สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มีโอกาสได้รับฟังคลิปนี้ จวบจนถึงกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ลันขออนุญาตอธิบายคำว่าสัตว์นรกนะคะคำว่าสัตว์นรกเนี่ย ในความจริงแล้วความหมายของคำว่าสัตว์นรก คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง อนุญาตเราไว้ในฐานที่เข้าใจคำว่าสัตว์นรกเนี่ยบุคคลบนโลกมนุษย์เนี่ยชอบนำไปด่าผู้อื่นเป็นภาษาหยาบคายนะคะเป็นภาษาหยาบคายที่ไม่สมควรที่จะนำมาพูดอะไรยังไงตรงนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะอย่ามามโนเยอะน่ารำคาญสำหรับคนที่ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะคะ ลันหมายถึง ดวงจิตดวงวิญญาณนะที่อยู่ในนรก รูปร่างไม่ใช่คน เพราะวิบากกรรมและความชั่วที่ตนทำก็จะกลายร่างไปหน้าตาจะเหมือนสัตว์ กึ่งสัตว์ คือหน้าตาจะเหมือนสัตว์แบบ มันไม่ระบุสปีชีส์ให้เหมือนสัตว์บนโลกมนุษย์ แต่องค์รวมและภาพรวม ขอใช้คำว่าสัตว์ เนื่องจากว่า มันควรเป็นเช่นนั้น ไม่รู้ว่าสปีชีส์ไหนแล้วแต่กรรมเป็นตัวกำหนดให้เห็นรูปร่างหน้าตาของแต่ละตัวแต่ละตนนั้นนะคะ ก็เลยใช้เป็นคำพูดกันทางภาษาผู้ที่มีที่ได้รับรู้รับทราบทางโลกวิญญาณที่เขาก็จะใช้คำว่าสัตว์นรกโอเคเก็ตนะนี่คือคำว่าสัตว์นรกทีนี้คำว่าสัตว์นรกเนี่ยจริงๆแล้วสามโลกมันตรงกันตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะแต่กรณีกรรมจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นช่วงเดือนตุลาตรงนี้ขออนุญาตเราไว้ในฐานที่เข้าใจเชิงลึกสำหรับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะที่เข้าประเด็นในการประชุมในการครั้งอะไรยังไง everything ละไป ทีนี้เนี่ยไอตัวสัตว์นรกเนี่ยความเลวมันจะมีระดับแบบสูงกว่าสัตว์ธรรมดาสูงกว่าวิญญาณที่อยู่ในนรกทั่วไปธรรมดานะคะวิญญาณในนรกมีหลายเลเวลมากมีเลวปกตินะคะเลวพื้นฐานเลวโดยกมลสันดานเลวแบบกูไม่กลับนะคะมันก็จะแบ่งเลเวลไปนะคะเขาเรียกว่าลำดับชั้นลำดับชั้นของความเลวนะคะในโลกวิญญาณในโลกวิญญาณในนรกทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าสัตว์นรกเนี่ยคือไอ้ตัวสุดเลยไอ้ตัวสุดเลยไอ้ตัวสุดแบบ ตัวจี๊ดอ่ะภาษาโลกมนุษย์นี่คือตัวจี๊ด มัน ขึ้นมา แล้วมันเก่งมากมันฉลาดมากมันเป็นพลังงานที่ ฉลาดอ่ะ ขออนุญาตเราไว้ในฐานที่เข้าใจถามว่าไอ้พวกที่แฮ็กข้อมูลในโลกโซเชียลแฮ็กข้อมูล โจรกรรมเงินในบัตรเครดิตแต่ละคนหรือแฮ็กข้อมูลตามหนังต่างประเทศอะ ไอ้พวกอัจฉริยะพวกนั้นอะ นั่นอะเขาเรียกตัวจี๊ด คือ แม่งโคตรเก่ง <laughs> มันโคตรเก่ง นั่นแหละสัตว์นรกอะตัวจี๊ดเก่งด้วยฉลาดด้วย เลวด้วย พลังงานสูงด้วยคืออิทธิฤทธิ์อย่างนี้เลยส่วนมากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแต่ละด้านนะที่มีความสามารถที่เก่งแบบ เก่งมากแต่ไม่มีศีลนะคะไม่มีศีลไม่มีธรรมนะไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาตายไปจะไปอยู่ในเกตในเลทนั้นคือสัตว์นรก เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีพลังงานสูงมาก เร็วมาก ขออนุญาตเราไว้ในฐานที่เข้าใจว่า มันเหี้ยม เสร็จแล้ว พอมันขึ้นมาแฝง มันจะไม่มาแฝงบุคคลธรรมดา มันจะไม่มาแฝงบุคคลธรรมดา ไก่กาอาราเล่คนที่ไม่มี power มันไม่แฝงนะไม่เกิดผลประโยชน์มันไม่แฝง มันจะแฝงบุคคลที่คู่ควรเท่านั้น สำหรับเกมนี้ สำหรับเกมนะเกม นี้ ดูปากลันนะคะโอเค เสร็จแล้วพอมันแฝงฟึบโอเคแล้วอิทธิฤทธิ์มีอยู่แล้วนะอิทธิฤทธิ์ ความเลวก็มีอยู่แล้วไปแฝงบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดา ที่มี power มากในการตัดสิน ไม่ว่าจะฝั่งไม่ว่าจะกรณีอะไรใดๆก็ตามนะคะ ในการที่มันจะเข้าไปแฝงได้เนี่ยบุคคลคนนั้น ศีลไม่ครบแฝงได้ฟึบเลยเข้าไปเลยนะคะ บุคคลที่มี power มีอำนาจในการตัดสิน ไม่ว่าจะฝั่งไหนฝ่ายไหนหรือใครอะไรใดๆก็ตาม พลังงานเนี่ย สัตว์นรกเนี่ยขึ้นมาฟึบ โอ้มันฉลาดมากมันเก่งมากมันอัจฉริยะมากมันเข้าไปแฝงฟึบ ตัดสินแบบโดนครอบ ตัดสินแบบไม่คิด ตัดสินแบบไม่น่าเป็นอะไรยังไง กรณีที่หนึ่งหรือ เข้าไปครอบหัวโจก ตนใดตนหนึ่ง ให้มี power เก่งเหนือมนุษย์มนา เก่งแบบ everything jingle bell เก่งแบบกูเก่งมาก เกิดจากไอเนี่ย เขาเรียกว่าสัตว์นรกที่มาครอบนะคะ อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดที่รันอธิบาย ขออนุญาตยกเป็นธรรมทานเรื่องหนึ่ง อโหสิดวงจิตดวงวิญญาณที่กล่าวถึงและขอให้ได้รับบุญในธรรมทานนี้ตามสัญญา เพื่อนๆ โอเค กัลยาณมิตรทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่าน คงทราบข่าวที่จังหวัดนครเคยได้ยินได้ทราบข่าวที่จังหวัดนครราชสีมา ที่เกิดเหตุการณ์ ที่เทอร์มินอล หากท่านวิเคราะห์จากประเด็นนี้ บุคคลที่ได้กระทำเรื่อง ในการ เหตุการณ์ที่เทอร์มินอล มี บุคคลเดียว โอเค น่าสงสารนะเขาไม่ให้รับบุญ อ่ะเอาเป็นว่าท่านก็มโนจิตไปแล้วกันนะว่าเหตุการณ์นั้น กรรมใดๆ จบแล้วคือจบ หากบุญที่ให้ไป รับไม่รับไม่ได้สนที่ว่าจะให้ สิ่งใดๆจบแล้วต้องจบ อย่าได้ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่อยากวนเวียน ตามสัญญา โอเค ขอโทษที กล่าวถึงกรณีนี้ ไม่ มันใช้คำว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่มีคู่กรณีที่เป็นมนุษย์ที่จะมาส่งเรื่องถึงตรงนี้นะมันจะเป็น วิญญาณที่เขาแบบยอมไม่ยอมได้ไม่ได้กับการที่รันให้ธรรมทานเมื่อสักครู่แล้วยกบุญให้ เขาไม่ โอเคผ่าน ไป <laughs> โอเค โอ้เยอะนะวันนี้ เยอะจนเรารู้สึกว่า รันจะพูดรันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยกกรณีที่เทอร์มินอลที่จังหวัดนครราชสีมานะ บุคคลหนึ่งที่ก่อคดีก่อเรื่องอะไรใดๆบุคคลนั้นเป็นบุคคลธรรมดาคือคนธรรมดาทั่วไปนะคะซึ่งทางโลกมนุษย์เนี่ยในสายตาเนี่ยเรามองดูเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะจบตั้งแต่ตอนที่ จัดการคู่กรณีกรรมต่างๆตั้งแต่ครั้งแรก น่าจะจบไปได้แล้วนะแต่ทีนี้เขาทำอะไรที่มันเกินคำว่าบุคคลทั่วไปจะทำซึ่งมันไม่มีเหตุและไม่มีผลไม่มีตรรกะอะไรมา support นะคะว่าเหตุอันใดถึงต้องทำประมาณนั้นรันจะยกว่านั่นแหละคือคำว่าสัตว์นรกเข้ามาแทรกบุคคลนั้นซึ่งทำให้สร้างเหตุ ที่เกินคำว่าคนธรรมดาจะทำนะคะซึ่งจะมีอีโก้อัตตาตัวตนอะไรใดๆก็ไม่ทราบแต่จริงๆแล้ววิญญาณเขาอะ ถอยออกแล้วโดน สัตว์นรกพวกนี้เข้าไปแฝง เพื่อสร้างกรณีกรรมให้ได้เกิดและให้ได้บังเกิดขึ้น ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามกฎแห่งกรรม หากคณะท่าน หรือผู้ใหญ่ท่านใดได้ฟัง หรือ บุคคลใดที่มีความสำคัญ ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งไหนๆอะไรใดๆก็ฟังเอาไว้ รันไม่ล้ำเส้น แต่สิ่งที่รันจะกล่าวคือ ทำอะไร ทำสิ่งใด จงมีสติ ศีล จะเป็น ตัวครอบ ให้ท่านนั้นมีสติสัมปชัญญะ มีสติยั้งใช้จิตยั้งในจิตรู้เท่าทันพลังงาน แฝง ทุกๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรมหรือสัตว์นรกตั้งแต่อดีตครั้งปุเรนชาติจนถึงในชาติปัจจุบันนี้ที่จะเข้ามาแฝง ท่านจะรู้เท่าทัน หากท่านมีศีล และมีกุศล มากเพียงพอที่จะรับตรงนี้นะคะที่จะรับตรงนี้ ประเด็นคือ เมื่อเวลามันเข้ามาแฝงแล้ว ท่านจะทำอะไรโดยที่ท่านไม่ได้คิดตึกคิดไม่ได้ตึกคิดใช้ วิจารณญาณนะ สิ่งหนึ่งเลยนะขอย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะ ชีวิตหลังความตายอ่ะ ไม่สนุกอย่างที่คิดนะ ไม่ขำนะใครคิดว่าตายแล้วจบไม่จบนะ มันแค่ย้ายบ้านนะมันแค่ move on นะ ไปศึกษาเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ตายตายคนเดียวนะ พ่อแม่เราก็เอาไปด้วยไม่ได้นะ เพื่อนฝูงเนี่ยก็เอาไปไม่ได้นะ เงินน่ะก็เอาไปไม่ได้นะ ค่ะ ประมาณนั้นน่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ให้รันพูดนะ เพราะเขาอยากให้เป็นไปตามกรรมที่กำหนดไว้ แต่รันถือว่ารันพูดให้เป็นธรรมทานสำหรับกัลยาณมิตรทุกๆคณะท่าน ที่มีบุญกุศลได้ยั้งนะคะ หากมองในทางโลกมนุษย์ ท่านมีครอบครัวนะ มีพ่อมีแม่มีลูกมีพี่มีน้อง มีสิ่งที่ต้องทำนะ แล้วยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ยังทำไม่ครบนะ บุญน่ะทำครบหรือยังอ่ะ มูฟออนไปแล้วมีอะไรกินหรือเปล่า มีอะไรกินไหมมีบุญไหมชาติหน้าจะไปเกิดเป็นอะไร จิตสุดท้ายหลังความตายอ่ะเป็นไง คิดไม่ดีต่อให้ทำบุญมาเยอะแค่ไหนหากจิตคิดไม่ดีก็ไปเกิดเป็นสัตว์ได้นะคะเกิดได้ นะ จิตก่อนหลุดออกจากร่างเนี่ยสำคัญมากนะสำคัญมากใช้วิจารณญาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ หากคิดไม่ได้หรือบุคคลรอบข้าง ญาติพี่น้องท่านใดๆ ได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ ได้เห็นได้ทราบได้มีบุญสัมพันธ์ได้มีกุศลบุญในการที่จะ ตึกคิดใช้วิจารณญาณในการคิดในการฟังเนี่ย ท่านก็บอกกล่าวเตือนไม่งั้นก็ล็อกบ้านแม่งเลย ล็อกไว้ คือมันไม่มีอะไรเก่งเกินมนุษย์หรอก ถ้าเรามีสตินะ ฝืนดู นะว่าจะอะไรยังไงอย่าปล่อยมันไปตามวิบากกรรม โอเคกรรมมันจะเกิดมันคือต้องเกิดแต่เราสามารถที่จะ ทุเลาเบาลง นะผ่อนเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีผ่อนทุเลาเอานะ โอเค ในกรณีสัตว์นรก จะเป็นเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รันอยากให้มอง ให้ทุกๆท่านมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันคือเกม มันคือเกมโลกมนุษย์รันขออนุญาตไม่กล่าวถึง นะ เกมโลกวิญญาณเนี่ย มันคือเกมจากกรรมของท่าน นะ รันอยากให้คนที่เสพสื่อหรือดูคลิปนี้หรือมีโอกาสได้ดูเนี่ยใช้วิจารณญาณตรงนี้นิดนึงนะ หากเป็นกลุ่มลูกค้ารันเขาจะมีจิตยั้งลงไปในจิตที่เชิงลึกแล้วก็เชิงซ้อน ที่จะค่อนข้างเก็ตและเข้าใจ เกี่ยวกับพลังงานแทรกพลังงานแฝงนะคะ ประมาณนั้นอ้ออีกเรื่อง ดอกจันตัวโตๆ ฟังให้ดีๆนะคะ คนแต่ละคน ฐานะทางการเงินฐานะทางธุรกิจ ยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่ง ตรงนั้นเป็นตัวการันตี บุญบารมี กุศลมูลเดิม ของคนแต่ละคน นะคะ อันนี้ท่านเถียงไม่ได้กับบุญเก่าของเขาที่เขาเคยสร้างมาตั้งแต่ครั้งปุเรนชาติแล้วได้มาประสิทธิที่ชาตินี้ภพนี้ กุศลบุญเดิมเขามีอยู่แล้ว นะคะ เขาคือใครท่านคือใครอันนี้จุดยืนท่านอันนี้เรื่องจุดยืนเคยสอนไปแล้วเคยแจ้งไปแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาที่คนที่มีกุศลมูลเดิมอยู่แล้วเนี่ย ศีลไม่ครบ พอศีลไม่ครบปุ๊บสัตว์นรก จะมาแฝงกลุ่มคนที่ระดับสูงคือเขาจะมาแฝงคือสัตว์นรกจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดคือเกรดที่มีอิทธิฤทธิ์น้อยไปจนหามากนะคะ น้อยไปจนหามากทีนี้ บุคคลที่มีกุศลมูลเดิม บุคคลที่มีกุศลมูลเดิมที่เยอะอยู่แล้วศีลไม่ครบที่เป็นคนเนี่ยศีลไม่ครบเนี่ย จะถูกดวงจิตดวงวิญญาณของสัตว์นรก ระดับสูง เข้ามาแฝง นะคะเพราะว่ามันจะมีอะไรที่สัมพันธ์กันมันจะสามารถลงตัวกันได้เหมือนแบบ มันคลิกกันอะมันคลิกกันในรูปแบบของคำว่า power กุศลบุญบารมีอำนาจนะคะมันก็เลยกลายเป็นสีดำอะมาครอบฟึบอันนี้สัตว์นรกนะอันนี้คนนะที่มีบุญบารมีได้ไปอยู่ในจุดยืนจุดนั้นนะคะอันนี้คือสัตว์นรกที่มี power อิทธิฤทธิ์ เยอะมากอยู่ฝั่งดำนะคะครอบฟึบ แล้วก็เป็นไปตามเกม แห่งโลก วิญญาณที่กำหนดชะตากรรมของคนแต่ละคนที่ ให้เกิดเรื่องราวแต่ละเรื่องขึ้นมานะ รันฝืน กฎข้างบนเยอะมากนะกับการที่รันพูดเรื่องนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเป็นธรรมทานยกส่วนบุญส่วนกุศลผลทานบารมีนี้ให้แด่ประเทศชาติให้แด่สังคมให้แด่ตัวของข้าพเจ้าและองค์กรและวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลตามสัญญา และประเทศชาติ สังคมไทยขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลตามสัญญา ตามสัญญานะคะก็ ใครมีโอกาสทำบุญทำกุศลก็กรวดน้ำนะ ให้กับ บรรพบุรุษเนาะแล้วก็ ประเทศชาตินะ สิ่งใดๆที่พูดไปแช่งไป กล่าวไป วิบากกรรมนะมันไม่ได้กระเด็นไปไหนเลยเนาะ วาจาประกาศสิทธิ์ของมนุษย์เนี่ย พอด่าไปแช่งไปเนี่ย มันก็ไปสะกดกองไว้ที่แผ่นดิน เขาทำจริงหรือไม่ทำจริงนี่กูไม่รู้กูดูข่าวกูเสพสื่อ เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาเล่าว่า แล้วกูก็สบถคำสาปแช่งไป สาปแช่งไปแช่งแช่งแช่ง เขาทำหรือไม่ทำกูไม่รู้แหละกูแช่งแช่งโยนไป ถ้าทำก็รับไป ถ้าเขาไม่ทำปุ๊บสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเองโอ้ my god ทำไมชีวิตกูตกต่ำวะ ทำไมอยู่ๆชีวิตชิบหายทำไมชีวิตแย่ทำไมทำมาหากินไม่ขึ้น นั่นคือสิ่งที่ท่านสบถออกไป โดยที่ท่านเสพสื่อไม่มีวิจารณญาณ แล้วมันก็มาลง แล้วมันก็กระเด้งมาหาท่าน เมื่อท่านตายไปกรรมตรงนี้ก็ยังอยู่กลายเป็นมรดกกรรม สืบทอดไปถึงลูกหลานของท่านนั่นเขาเรียกมรดกกรรมหรือพินัยกรรมนะคะที่จะสืบเชื่อมโยงกันไปนะ ก็กล่าวถึงเรื่องนี้ยาวมาก และอีกเรื่องคือ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งของคนแต่ละคน ตำแหน่งคนแต่ละคน ตรงนี้ จะมีการทำพิธีกรรม ของประเทศชาติที่เขาจะครอบ เป็นการวางแผนผัง บารมี ทำอะไรยังไง เด้งออกนะเด้งออกนะ ไอคนพูดน่ะรันทั้งถามว่าจุดยืนคืออะไรมีเกราะป้องกันไหมไอการด่าพูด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 แล้วมันสะท้อนย้อนกลับมา ขอบอกเลยนะ ชิบหาย อยู่ที่ปากนะ เสพสื่อที่ โลกมนุษย์โลกวิญญาณรันแยกให้เห็นชัดเจนนะ สิ่งเดียวที่ทำได้คือนั่งมอง เหนื่อย มากด้วย ขอโทษอโหสิ รันต้องใช้คำว่า แจ้งเพื่อทราบ สำหรับ ผู้ที่มีกุศลบุญเดิมที่จะได้ทราบเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ทุกคน ตามสัญญา จบธรรมทานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ